สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนเพจร้านอาหารเหนือบ้านคนเมืองนะครับเนาะ นี่เป็นผักไม้ไส้เครือ ที่จะส่งร้านวันนี้นะครับเนาะ เสาร์อาทิตย์จัดเต็มความเป็นเมืองครับ ปลูกเองปลอดสารพิษนะครับ พี่น้อยมาปลูกตี้แรงมาเซนะครับเนาะ ลูกค้า FC จะได้ปลอดภัยนะครับเนาะ บะเขือแจ้ยังมีหมดนะครับ เองปลอดสารพิษนะครับ โอ้ หลายครับ เยอะอยู่ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างบางตอน ส่งมาแลงนี่นะครับเนาะ ทั้งจิ๊นควาย เห็ดถอบ สะป๊ะสะเปดครับ เดี๋ยวปี้น้อยจะโพสต์หื้อผ่อแหมกำนะครับเนาะ ว่าส่งหยังไปร้านบ้านคนเมืองพ่อง เนี่ยครับ ยอดมะกอก โอ้ เหมาะๆ เลยครับ อยากกินอาหารเหนือเมืองๆ ครับ ไปร้านอาหารเหนือบ้านคนเมืองครับ ถนน 331 นะครับเนาะ ถนน 331 ตำบลพลูตาหลวงครับ สัตหีบนะครับเนาะ ลงทางด่วนมอเตอร์เวย์ ถนนหมายเลข 7 ทางออกที่ 15 นะครับเนาะ ทางออกที่ 15 สัตหีบ อู่ตะเภา ลงหน้าร้านเลยครับ เดี๋ยวปี้น้อยเก็บผักก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ผ่อว่าส่งหยังไปพ่องนะครับเนาะ สวัสดีครับ เสาร์อาทิตย์จัดเต็มความเป็นเมืองครับ ยินดีต้อนรับครับ